สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอพักนักศึกษานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็เรียนภาษาไปพร้อมๆกันนะครับ ไปกันเลย มหาลัยที่ผมอยู่นะครับ ก็มหาลัย Frederiks Høgskolen i Østfold ก็อยู่ที่เมือง เฟรดริกสตานะครับ ก็อยู่ห่างจากออสโลประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือเป็นหอพักนักศึกษานะครับ ก็ โดยคำว่าหอพักนักศึกษาเนี่ย เราจะใช้คำว่า studentbolig studentbolig ก็คือหอพักนักศึกษา โดยคำว่า student แปลว่า นักศึกษานะครับ แล้วก็คำว่า bolig bolig ก็คือ เป็น ที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เราจะใช้การ์ดนะครับเป็นตัวที่สแกนเข้าไป การ์ดเราใช้คำว่า kort kort แปลว่าการ์ดนะครับ แล้วก็ ระบบสแกนก็คือ คำนี้จะคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะครับก็คือ skanne skanne ซึ่งเข้ามาถึงตอนแรกก็จะเป็น ตู้ไปรษณีย์ครับเราคำว่า post box post box ก็แปลว่า ตู้จดหมายนะครับ ก็จะมี heis heis ก็คือ แปลว่าลิฟต์นะครับ เพราะว่า ตึกที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นตึกนักศึกษา 5 ชั้น ก็ 5 ชั้นก็จะใช้คำว่า fem etasje fem etasje etasje แปลว่าชั้นนะครับ แล้วก็ fem แปลว่า 5 นะครับ แต่ผมเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันเลย ไป อย่างประตูนี่เราเรียกว่า dør dør ก็แปลว่าประตูนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น หอพักเดี่ยวนะครับ หอพักเดี่ยวเรียกว่า enkelt enkelt ก็คือเป็นห้องเดี่ยวด้านในก็จะมีผู้ก็มีทั้งห้องนอน ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ ส่วนหอที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นหอพักรวมนะครับ ก็เรียกว่า kollektiv kollektiv ก็เป็นหอพักรวมนะครับ หอพักรวม 8 คน เนี่ยอย่างห้องที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือห้อง H 0104 ถึง H 0111 นะครับ ก็ จะเรียกว่า H ภาษานอร์เวย์ก็ใช้คำว่า H H แล้วก็ 104 ก็จะเรียกว่า En Null Fire En Null Fire หรือจะเรียกว่า 104 ก็ได้ ใช้คำว่า Hundre fire Hundre fire อย่างห้องด้านล่าง 111 เราก็จะเรียกว่า En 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 ห้อง 111 นะครับ หรือว่าจะใช้คำว่า Hundre elleve Hundre elleve ก็คือห้อง 111 นะครับ ก็ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูด้านในหอพักกันนะครับ แล้วก็พร้อมคำศัพท์นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ.